สวัสดีครับผม มื้อนี้หมอลำนามวิหค นก พงศกรครับ ทำการแสดงอยู่ที่วารินชำราบนะครับ อยู่วัด อยู่เมืองอุบลของเฮานี่ล่ะนะครับ วัดอิหยังวะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปในบริเวณงานครับพี่น้องครับ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับผม น่าจะมีไลฟ์สดนำนะครับ จากที่เบิ่งสถานการณ์แล้ว โอ้ สวัสดี นมัสการนะครับ พระจีจี้นะครับผม สวัสดีพี่หลินครับ สวัสดีพี่หลิน วันนี้น่าจะมีไลฟ์สดนะครับ ให้ชมฟรีนะครับผม อันนี้บรรยากาศหน้าเวทีของเราในวันนี้นะครับ พี่น้องชาวอุบลอย่าลืมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำนามวิหคแหน่เด้อครับมื้อนี้ โอ้โห วันนี้มีโมเฟ่มาเพิ่มสอง วันนี้เริ่มทำการแสดงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ในการเต้ยยาวๆ ให้พี่น้องซะก่อนนะครับ แล้วก็จั่งสิทำการแสดงปกตินะครับ วันนี้เราเดินควบคู่มากับเหมือนเดิมครับ เปาไว้นาโนเทค สวัสดีครับผม เปาไว้นาโนเทคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่น้องเข้ามากะ สวัสดีแม่นิ่มครับ สวัสดีพี่ติ๊กครับ สวัสดีครับ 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 ไลฟ์สดไว้ ไลฟ์สดของช่องหยังครับ เอเย่นชาแนลนะครับ พี่น้องก็สิได้เบิ่งไลฟ์สดนะครับ คืนนี้พร้อมนะครับ กำลังตั้งกล้องนะครับ นี่เด้ มีไฟโมเฟมาเพิ่มสองดวง สวัสดีครับ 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 พี่อุ้ย ไฟใครน่ะ อันมาบอยู่นะเมื่อกี้ ฮะ เอามาเลยนะ เอามาเลย เอามาเลยนะ บอกเรา อันนี้ เอ๊ะ นั่นเด้ โอ้ย ดีแท้
ตามใจคนติดไฟเลย มีหยังเอามาเบิดเลย
สวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ แฟนๆ ใครเข้ามาในงาน มาชมหมอลำนามวิหคแล้วนะครับ ขอให้รวยวันรวยคืนคุณโยม สาธุครับ พระส่วนไหนในอุบลครับ วันนี้อยู่วารินชำราบนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่นุวัดอะไรนะครับ โอ้ยเนาะ ไอ้นุ วัดอะไรพี่
วัดผาสุการามครับ
วัดผาสุการาม วัดผาสุการามนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้คือทีมนักดนตรีของเรานะครับ ออกมาอดอวยอยู่ข้างหน้ายัง
ฟังซ่องเก่า
ฮะ
ฟังซ่องเก่า
เอาซ่องเก่า
ซ่องปอก
อ๋อ แฮ่เฮ่
สายให้หน่อย
เฮ่
ถามสอดสายสายเร็ว
อะไรนะครับ
รับสายให้เนี่ย
สายยัง
สายเลย
อุจจาระได้เป็นสายเลี่ยนสายเต้าดอก ขอโทษ
โอ้ยมาดี
สวัสดีน้องเวฟครับ ว่า ว่าใจ ครับแฟนๆเชิญแฟนๆทุกคนนะครับฮะ
รีวิวร้านพี่กี่ให้หน่อย
ใช่เป็นไร จะเป็นหลายแนวเนาะ
ร้านนม
จักบาทล่ะ เอามาจากแก้วกันน่ะ เดินเข้ามาในงานเนี่ย เรามีร้านขายนมโตเมนู โอ้โห ชื่อร้าน นมโตเมนูนะครับ อยู่ข้างกับมิกเซอร์อยู่ข้างกับสปอนเซอร์หลักหมอลำน้ำวิหคตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาขายสวัสดีครับสวัสดีครับ ขายนมใช่ไหมครับ ขายนม โอ้โห แบบหอมมากครับแฟนๆเข้ามาแล้วหอมมากเลยตรงนี้ อันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับ ขอบคุณครับ ร้านพี่น้องข่อยละเด้อร้านนี่ละมาซื้อรถร้านนม น้องโนน่ารักขอบคุณครับผมได้ดูน้ำวิหคที่ไลฟ์สดคืนนี้ คืนนี้รอติดตามได้เลยนะครับ พี่เขากำลังทำให้อยู่ แมนบ่บุ เออ อยากกินนมชมพู
นมชมพูเย็นนะคะ
ครับ ไม่ปั่นนะครับ ครับ อันนี้คือมือมิกเราจะอยู่ตรงนี้ครับ Test โหล ทดสอบ เช โหล 1 2 3 4 โอ้ตายใช่กับ
ใช้กับมวล
นี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดงลูกหลานทีมงานหมอลำนามวิหก ปี 2ครับ มันดีเล่ปะ
เรียนตัวเนาะ
สิบอกจะได้สิรู้เรื่องสิบ่
ตัดหูเอา
Test โอ้ยสำเนียงอะไรอ่ะ อ่ะ โอ้ย รออยู่ หาบาค่าผู้ให้ หยอกหยอกหยอกมือกล่องนะมีหัวบรอผู้ใดสิรอละ เออ สร้างแต่มันเหยียบกองแต่
แต่ไม่แดกไป
พักก่อนเนาะ ล่ำจากทุ่มมาสั่นมาเปเล่มาได้แล้วมาได้แล้วละ ไอ้ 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 ไอ้บอส อันนี้ไม่ใหม่นะครับ ไม่ใหม่หัวหน้า อ่ะ ไม่
เอาไม่ได้ติดแน่นี่
ฮะ
ไม่ได้ขึ้นแน่นี่ติเขียน เย่ สกิเตล่า
สวัสดีครับเพื่อนแน็กครับผมสองเทพบุตรสุธิรักษ์ครับขอให้เป็นวันที่ดีในทุกๆวันนะครับเสี่ยวเช่นเดียวกันนะครับเจอกันวันที่ 21 นะครับ หมอลำนามิหกเอาแดนเซอร์ไปร่วมงานไหว้ครูของสองเทพบุตรสุธิรักษ์ด้วยขอบคุณมากนะครับ
เอาสกิเตล่ามาเปิด
เดี๋ยวผมพาแฟนๆย่างไปหน้าเวทีนะ เดี๋ยวผมพาแฟนๆย่างไปหน้าเวทีบ่เป็นเดินเด้ย่างไป เดี๋ยวผมพาแฟนเดินไปหน้าเวทีนะครับไปตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ โยโย โอ้ยมวนเด้ เฮ้เฮ้ พี่แอดรับนกโอ้พี่นกรับแอดดูหน่อย โอ้ยนอตาอันกับว่าถือ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับค่ำคืนนี้สนุกสนานกันเลยนะครับกับหมอลำนามที่6ปี2ครับ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีการถ่ายภาพสวยๆหน้าเวทีด้วยแฟนๆคนไหนมาดูหมอลำนามที่6นะครับนั่งหล่อๆสวยๆรอเลยครับเรามีตากล้องนะครับ สวัสดีพี่ลมด้วยนะครับ สิไปก็นั่งใจลุงนกอยู่ด้วยขอบคุณครับผม สวัสดีพี่โน่ครับพี่ชายสุดที่รักนะครับผม จากวงลิเก ชื่อดังนะครับพี่ชายผมเองพี่โน่นะครับคิดถึงมากๆครับพี่โน่ครับ อยากเห็นจอติดทุกวันใช่ไหมฮะ สองจอนี้นกไม่ได้ติดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีปัญหาบ่อยมากนะครับก็เลยเอาออกไปก่อนเดี๋ยวช่วงหลังปีใหม่นะครับก็จะได้เอาขึ้นซ้ำมีกระหลายจอแล้วครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเงินพี่คุ้มค่าเงินจ้างแล้วครับ อันนี้แฟนๆมารอแล้วครับ เดินกว้างมากเลยครับวันนี้อยากจะบอกว่าเดินกว้างจริง จะรอดูครับผม โอ้ย เขาจะอิ่ม
เด็ด เด็ด เด็ด
แตดแตด แตดแตด
ได้ครับครับ บล็อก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 
ที่มามิกเสียงอีหลาเอกับพ่อบักฮัมนี่จะปังไม่ไหวเลยของจริงขอบคุณครับผม
ได้ครับ บล็อกโบ บล็อกโบ
ฝากคิดถึงป้าด้วยนะครับ พี่โน่ครับฝากคิดถึงพ่อด้วยนะครับ ขอให้ สมพรปากพี่ชายนะครับ <laughs> อยากเห็นผู้สนับสนุนอีก2ตัวโอ้โห ตอนนี้ก็รออยู่นะครับรออยู่ อันนี้คือเวทีนะครับนกมาตรวจสอบความเพียบพร้อมนะครับว่าพร้อมหรือยังที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้หลายๆอย่างก็พร้อมหมดแล้ว นี่คือบรรยากาศหน้าเวทีนะจ๊ะ แม่เลิศครับ12เสียไปบ้างลูกหลาครับพอกันครับ เวทีนี้40 เมตรเลยนะครับ นี่ยาวมาก แฟน
ได้ครับ
จอพญานาคข้างในยังไม่ได้ใส่นะครับไม่ใส่ยังไม่ใส่ครับมันพัง นี่ตอนนี้มันพังอยู่ครับก็เลยเอาผ้าดำมาปิดไว้ โอ้เย็นให้ สวัสดีนิกเงมโม่ครับสวัสดีคุณดอลล่าครับสวัสดีครับ เป่าไว้นาโนเทคนะครับผู้สนับสนุนหลักหมอลำนามวิหกปี2ครับ สวัสดีครับพี่นุสาวกาฬสินธุ์ครับพี่ชาย
พยายามกันเรื่องมันยำอีกจักบาทเลย สมังหันนี่ไหม มาเอาเครื่องดื่มกับผมเนี่ยจักขวดนึงนี่มา <laughs> ฮัลโหลวะ แต่ไม่ได้เบียร์กันเลยนะ แต่ บอลลี่ กีตาร์บอลลี่ครับใครก็ได้ยังไม่ว่าแต่กังเปาก็ได้เอาแต่กังเปาแล้ว
วันนี้มีไลฟ์สดให้ดูนะฮะแฟนๆ
ครับ
มีไลฟ์สดให้ชมฟรีนะครับวันนี้
เอ๊ะบอลจะกังเปาเห็นนะ
ไฮดรอลิกก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกิดเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่ามีใครอยู่ครับ เป่าเครื่องเป่าเห็นนะครับ ผู้ใดก็ได้
1 2 3 4 1 2 3 4วันนี้ไฟดูหนาๆขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าน่าจะซ่อมเสร็จไปแล้วตอนที่มันระเบิดช่วงเปิดวงนะครับก็ทยอยทำเรื่อยๆวันละหลอด2หลอด <laughs> คนอย่าตีกันเด้อครับโอ้เมืองอุบลอากาศดีครับพี่น้องครับ อุบลอากาศดี เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังเวทีกันก่อนนะครับเดี๋ยวน้องจะได้ไปไหว้พระแต่งหน้าแล้ว นี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับอันนั้นรถพี่ออสบุญชลินอยู่ตรงเดิม บ่เดิมแหละอยู่ข้างลำโพงมันนี่ ตอนนี้โรงงานคนเรากำลังเสียบอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ สิงโตเอ้ย
มาหาพ่อ
สิงโตเอ้ย
ใช่ อีลาเตีย อยู่บ้านไหน มาเขียนแม่
ไปยังอ่ะ
บ่อันเว้นเฮ็ดเว้นไหม
ที่ คอย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศหลังฮ้านนะครับ ผมเห็นคนแกล้งแล้วครับ มีคนแกล้งแล้วนะครับ กินข้าวยัง
กินข้าวแล้วกินแล้วครับผมกล้วยไว้
กินกับอะไร
กินแล้วก็กล้วยกล้วยกินแล้ว
อยากหากวนคนซื้อ โอเคเรียบร้อยดีนะครับรอแสดงอย่างเดียวตอนนี้บรรยากาศเราก็ เราดูทางเพจหมอลำนามวิหคเลยนะครับ ไม่อยาก
หนาวครับ
โอ้ วางโทรศัพท์ลง สิไปทำลายร่างกายคนยังไง รูดเสาให้หน่อยด้วย <laughs> นางยิ้มไว้กันที่รูดเสาแสดงแทบๆเจอ เชฟปะ แอลลันปัดลันปัดลัน
ว้ายบอดแหม
มันจะ
เราจะได้กับลูกเราจะได้กับลูก สลาออกจากหน้าที่หก
<laughs> จะล่าอ่อนเลยที่พี่จะคนกินหอดเจ้าเด ยั่ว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  เล่นเอวหน่อยเล่นเอว
ว้ายบอด
ไปแล้วไปแล้วไม่แกล้งละ รีแลกซ์หน่อยนึงนะครับ แกง <laughs> บ่แกล้งแล้วสิแกล้งไผไม่เราเปลี่ยนอยู่ผู้เดียว <laughs> มื้อหนึ่งเรากำลังขึ้นนั่งร้านนี่สิไปกับอาจารย์แล้วเราสิตวนห่านแม่ต้องว่าแต่นั่งร้าน อะไรครับ ไอ้ชุดร้องเพลงธรรมดาได้ไหม ชุดหมอลำก็ได้ครับแม่ โอเคครับเดี๋ยวนกทำงานก่อนนะครับหมดเวลาสนุกแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวเราเคลียร์สคริปต์ก่อนเต้ยก่อนนะครับว่าใครจะได้ขึ้นก่อนเพื่อนนะครับในเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับผม สวัสดีครับ